สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้นะครับ นี่ปั่นจักรยานมาจาก จังหวัด สมุทรปราการ ปั่นจักรยานเพื่อที่จะมาหาลุงโทนี่ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า มาอารมณ์ประมาณมาขอเงิน แต่ ก่อนที่จะได้เงิน มึงต้องทำงาน นะฮะครบสามสิบสองประการครับนี่ ปั่นจักรยานมานี่ดูนะฮะ
ยอดเลย
นี่ นี่ดูเห็นไหมฮะนี่ดู
ไหนครับพี่ ครับขอบคุณครับผมขอบคุณ พี่โทนี่นะครับ ทำอะไรต้องทำให้เต็มที่ครับ ครับผม คำสั่งคือคำสั่งครับ <laughs> ผมชื่อช้างนะครับผม เราไม่กินบุหรี่ไม่ดูดครับ
อ่ะไปทำงานเลยไปทำงานเลย
โอ้
คือ ปั่นจักรยานมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าจะมาขอเงินไปซื้อพ่วงข้าง จักรยาน นะไปซื้อพ่วงข้างจักรยานก็เลยถามว่าเท่าไหร่ แปดร้อย จะไปซื้อที่ หนองคาย คู่อืมจะปั่นไปหนองคายอีกจะปั่นไปหนองคายอีกนะครับ ทีนี้เนี่ย ลุงก็เลยบอกว่า มึงอยากได้เงินมึงต้องทำงานมึงครบสามสิบสองประการ นะฮะนี่ดู
ยอดเลยโอ้โหขับรถจักรยานไปทั่ว อืม มีขามีปัญหาแล้วลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับเดี๋ยวให้มันไปเทรอบนี้ก่อน นะเดี๋ยวให้มันไปเทรอบนี้ก่อนเดี๋ยวมาคุยกันเป็นมายังไง นะฮะมานะฮะไปเอาไปเท เนี่ยเดี๋ยวมาเอาตรงนี้ด้วยนะที่มันนนๆโคนๆขึ้น
ครับพี่ครับพี่
นะ
ครับผม
คือจริงๆอ่ะ งานมันไม่ได้มีอะไรเลยครับไม่มี กูก็ไม่รู้จะให้ทำอะไร นะฮะ อ่ะ นี่นะอ่ะเดี๋ยวมึงมานี่ก่อนมึงมานะมึงมานี่
ครับผมครับผม ครับ
ที่มึงมาหากูเนี่ยที่มึงมาหากูมึงต้องการอะไร
คืออยากได้พ่วงข้างครับผม
อยากได้พ่วงข้าง
ครับผมเพื่อไปทำประกอบอาชีพของเราครับ
แล้วทำไมไม่ทำงานอยู่มาจากที่ไหนนะ
จุดประการครับผม
สมุทรปราการทำไมไม่ทำงานโรงงานทำอะไรอย่างเงี้ย
เราทำแล้วมันไม่มีเอกสารครับผมว่าทำไม่ได้มีแต่บัตร
บัตรประชาชนมึงมีเนี่ยเนี่ยบัตรประชาชนเนี่ย
มีมี มีครับ
เออเนี่ย
ครับผม
บัตรประชาชนก็มีนี่ดู
มีครับผม
นะฮะนี่บัตรประชาชน นะฮะก็มีนะฮะนี่นะฮะ
แต่โรงงานเดี๋ยวนี้โรงงานอายุเยอะเขาไม่รับแล้วครับผม
อายุเยอะอะไรมึง
สามสิบห้าครับผม
สี่สิบกว่าปีสี่สิบห้าปี
ตอนนี้ก็เราอยากเป็นยาม
แล้วนี่อะไรบัตร เอ ที เอ็ม
อ๋ออันนี้ของบัตรมีบัตรทีครับผมแต่ไม่มีตังค์มีอยู่เจ็ดสิบเก้าตังค์
อ่า
ผมบอกเป็นยามอยู่ครับ
อ่าแล้วทำไมไม่เป็นยามต่อไป
เงินเขาไม่ไม่ดีครับผมไม่จ่ายเลยไม่ออกครับผม
แล้วเรามา เนี่ยเรามาครบสามสิบขาเป็นอะไร
อันนี้เป็นรถรถเมื่อผม หมามันตัดหน้าครับก็เลยหายแล้ว
ไม่แล้วทำไมเอาอะไรพันไว้เพราะอะไร
เขาว่าแมงหวี่ครับผม
อ๋อแมงวีมันตอม
แมงหวี่ใช่ใช่ใช่แมงหวี่มันตอมครับพี่ เนี่ยมันตอมก็เลยผ่าว่าใกล้หายแล้วครับพอหายแล้วก็จะเอาออกครับผมแต่ทีนี้เราไม่มีที่ไปก็เลยลองมาหาพี่โทนี่ผมไปหาพี่พี่จอนนี่แล้วพี่จอนนี่เขางานงานคนเยอะ
อ่าพี่อันนี้เขาก็เลยไล่มานี่
เขาก็เลยให้มานี่พอมานี่ปุ๊บ
อ่า อ่าอันนี้มึงถือไว้มึงไม่ต้องพูดเยอะหรอกนะ
พี่ ครับ
คือณเวลานี้เนี่ยเอาจริงแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
คือมาขอเงิน
ครับผม
เพื่อที่จะไปซื้อพ่วงข้างต่อจักรยานคันนี้
ครับผม
นะฮะต่อจักรยานคันนี้นะครับ ไปเก็บของเก่า
ครับผม
ไปเก็บของเก่า
ครับผมใช่ครับ
อ่า แล้วทำไมกูงงว่าทำไมมึงไม่ทำงานเงินแค่พ่วงข้างกี่ร้อยนะ
เป็น ผม ผมสมัครแล้วเขาไม่รับ
ไม่พ่วงข้างกี่ร้อย
แปดร้อยครับผม
แปดร้อย
ที่สองครับ
มันปั่นจักรยานมาจากสมุทรปราการ
ผมไม่มีตังค์ครับผม
อ่า
ไปทำที่ไหนเขาก็ไม่รับเพราะว่า ผมไปไปมาหลายที่แล้วเขาไม่เอาก็เลยตัดสินใจมาหาพี่โทนี่เราเคยเป็น เอฟ ซี พี่โทนี่อยู่หลายปีครับผมก็เลยลองมาหาดูตั้งใจมาเราไม่มีตังค์คนอื่นเขา นั่งรถทัวร์มา
พอแล้วมึงอย่าพูดเยอะนะอ่า
ครับครับพี่ครับ
เดี๋ยวจะฟังทุกคนครับ
ครับ
เรามีสามสิบสองประการอย่าไปทำแบบนี้อ่ะมึงอยากได้เท่าไหร่นะที่จะเอาไปพ่วงข้าง
แปดร้อยครับผม
แปดร้อย
ขอแค่นี้ครับ
อ่ะทุกคนครับฟังลุงนะ บางคนบอกไอ้เฮียช่วยเหลือเขามาขายของกูจะขายทำไม มึงจะบูลลี่มึงจะอะไรกูไม่สนใจนะครับ กูจะให้เงินนะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่โทนี่ขอบคุณมากครับ
กูจะให้เงิน อ่ะ พ่วงข้างมึงเท่าไหร่นะ
แปดร้อยครับผม
แปดร้อยเดี๋ยวมึงต้องทำงานแรกนะอันนี้กูไม่ได้ให้นะ
ได้ครับ
มึงทำงานแรกนี่มึงเอาหินใส่ตรงเนี้ยเพื่อที่ลูกค้าจะเดินขึ้นร้าน
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ถ้าฝนตกน้ำมันจะไม่แฉะเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลย
ได้ครับได้ครับ
มึงต้องเอาทำให้มันเสร็จ
ได้ครับ
อ่ะ กูจะให้มึงพันหนึ่ง
ครับผมได้ครับพี่ได้ครับ
แล้วมึงไปทำพ่วงข้าง
ครับผม
ถ้าทำพ่วงข้างเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมจะขี่มาหาลุงครับ
มึงต้องเอามาให้กูดู
ครับผม
ถ้าเจอมันที่ไหนถ้ามันไม่ทำพ่วงข้างนะครับส่งข่าวให้ลุงด้วย
ครับผมทำจริงๆครับ
เพราะกูช่วยมึง
ครับผมขอบคุณครับ
เพราะมึงอยากได้พ่วงข้าง
ใช่ครับ
นะกูจะช่วยมึง
ครับ ครับผมขอบคุณพี่โทนี่ครับผม
อ่ามึงถือไว้ มึงเอาเงินพันหนึ่งเนี่ย
ซื้อพ่วงข้างครับผม
ไปทำงาน
ครับ
ไปให้มันเกิดประโยชน์
ครับผม
มึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
เออ แล้วมึงอย่าไปเที่ยวขอเงินคน
ครับผม
นะ
ครับครับผมให้สัญญาครับผม
มึงอย่าไปเที่ยวขอเงินใคร
ครับ
มึงต้องทำงานแลกณเวลานี้หนึ่งพันบาทเนี่ยกูให้มึง
ครับ
กูไม่มีงานให้มึงทำหรอกแต่กูจะให้มึงขนหินมาลงเฉยๆมึงต้องทำงานแลกเงิน
ครับผม ครับครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออไปไปทำงาน
ครับผมขอบคุณพี่มากครับ
ไป ไปทำงาน